คุณสองคนจะมีโชคชะตาวาสนากลับมาอยู่ร่วมกันอีกไหม จากการที่เดินออกจากกัน จากการที่ หันหลังให้กัน มาดูพลังงานไพ่ว่าคุณสองคนจะมีโอกาสวาสนาจะกลับมา อยู่ร่วมกันอีกไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม บุญวาสนาของคุณ จะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกไหม จากการที่แยกย้ายกันหันหลังให้กันห้าใบนะ เป็นคลิปแรนดอม คุณสองคนจะมีวาสนาได้กลับมา อยู่ร่วมกันอีกไหม คนคนนี้เป็นคนชาวธาตุลมใต้สำรับ The Lover เขายังรักคุณนะ คนคนนี้ ที่เดินจากคุณไปที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้เขายังรักคุณมากๆนะ The Lover เขารักคุณนะ The Magician คนคนนี้เป็นคนต่างไกลต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง คนคนนี้เป็นคนที่ มี ไอ คิว อี คิว มีความสามารถมากมาย คนคนนี้ The Magician คนคนนี้ของคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ The Chariot คนทางไกลคนนี้ของคุณจะมีเกณฑ์เดินทางมาอย่างแน่นอน The Chariot ที่ผ่านมาเขาเดินจากคุณไปจริงๆ คนคนนี้เขาเดินหันหลังให้คุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาหันหลังให้คุณไป คนคนนี้ เวลานี้เขาส่องคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุดินผสมกันก่อน เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมาก เขาส่องคุณทางโซเชียล คนคนนี้ ชาวธาตุดินผสม กันมังกร เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมา คนคนนี้ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทาง เขาคนนี้ของคุณ ตั้งแต่เดินจากคุณไป ตั้งแต่หายไปจากชีวิตคุณ เขาไม่เคยมีความสุขเลย เขามีแต่ความทุกข์ มีแต่ความคิดมากคิดเยอะคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่สักครั้งเดียวคนคนนี้ ชาวธาตุลม ที่ผ่านมาพวกคุณสองคนเดินออกจากกัน ได้มีการตัดจบกันไป The Death การตัดจบครั้งนี้ของคุณสองคนสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้นะ The Death ที่การตัดจบแต่สามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ The Fool คนคนนี้ไม่คิดมากไม่คิดเยอะ The Fool คุณคิดมากนะ คุณคิดมากมาย เวลานี้คุณอ่อนไหวต่างๆนานา Queen of Pentacles คุณคิดถึงเขามากมาย ชาวธาตุดินประสบกันมังกร คนคนนี้ของคุณ เขาจะเดินทางกลับหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขายังรักคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ Six of Wands เขากลับมาแน่นอน คนคนนี้ เพราะเขายังรักคุณ